เช็คดวงเนื้อคู่คนโสด12 ราศีเร็วๆนี้จะได้เจอคนถูกใจไหม คนที่เข้ามาตอนนี้จะใช่หรือเปล่า อยากรู้ไปเช็คดวงกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีมังกรอย่าเพิ่งไปทุ่มเทให้ใครมากจนเกินไป มีแต่จะเจ็บเอง ราศีกุมยังอยากทำอะไรตามใจตัวเอง ไม่อยากถูกตีกรอบโดยใคร ราศีมีนคนรู้ใจถ้ามีเข้ามาจะดูเป็นผู้ใหญ่ และดูน่าเกรงขามพอสมควร ราศีเมษเนื้อคู่ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เพราะมัวไปสนใจเรื่องหาเงินมากกว่า ราศีพฤษภเรื่องแฟนถ้ามีเข้ามาในเวลานี้ทำให้ปวดหัวแน่ๆใจเย็นไว้ก่อน ราศีเมถุน คนที่เจอตอนนี้ก็ไม่ได้ดังใจ แทบไม่มีเวลาให้เฉยชาจนเราชินไปเอง ราศีกรกฎอย่าเพิ่งตัดสินใครเมื่อมองแค่เพียงหน้าตาดูกันไปนานๆ ราศีสิงห์คนที่ทำให้หัวใจเต้นมีเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว แต่จะหายไปแบบไม่รู้ตัวเช่นกัน ราศีกันยังรู้สึกมีความสุขกับการอยู่คนเดียว ไม่มีก็ไม่กังวล ราศีตุลคนที่เขาเล็งๆคุณไว้ยังไม่กล้าเข้ามาจีบ อาจจะเป็นเพราะภายนอกคุณดูดุจนเกินไป ราศีพิจิก เรื่องแฟนให้ปล่อยเบอร์ไปเลย อย่าเพิ่งเพิ่มภาระให้มากกว่านี้ ราศีธนูระวังเจอคนปากไม่ตรงกับใจ พูดอย่างกลับไปทำอีกอย่าง กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจ ดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด .com
เช็คดวงแม่นๆกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวง มีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นอย่างไร เช็คโชคลาภความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ ในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วง 10 คำถามเพียง 199 บาทเท่านั้น รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน การันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวง สนใจแอดไลน์สแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยค่ะ หรือโทร 080-997-9665 080-997-9665